โอ้โหอันนี้แบบ
ยังบ่อย
อืม
แบบตื้นตัน
เบลไม่คิดว่ามันจะ
<laughs> พอฝึกอุ้ย
โอ้ย
แล้วก็หลับเลย
มันก็ไม่ได้อะไรออกมาเท่าไหร่
<laughs>
โอ้ยเนี่ยคนก็รู้อยู่ว่านะ
คือมัน
มันเป็นมืออาชีพอะครับก็น่าจะรู้อยู่
ก็คืองงไงว่าจำไม่ได้ว่าวันนั้นทำอะไรแล้วมันก็ฝนตกอากาศเย็นๆแล้วก็แบบอีกสักหน่อยดีกว่าแล้วก็ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกอีกเวลาหนึ่งไว้แล้วตื่นมาก็คือตื่นมาเท่าเวลานัดสุด
<laughs> อืม อ๋อไอ้วันนั้นไงที่พี่รอถ่ายอยู่อ่ะ
ไม่ใช่พี่เรื่องกับคนอื่น
คนละเรื่องเหรอ อ๋อ
โอ้
อ่า
อือหืออือหืออือหือกำ
ป้าบ ถุงถึงพลาสติกก็มีก็ใส่ไปดิ
บ้าแต่ว่าคืนเนี้ยคือปวดอึเลย
เหรอ ก็นั่นแหละถุงไง
ไม่ได้คือมันขึ้นทางด่วนไปแล้วใช่ไหมแล้วก็วันนั้นจำได้ว่ารีบมากแต่มันปวดมากแล้วมันปวดแบบกรุกกระกรุกกระ <laughs> นี่ออกปะ
อาย
โอ้ ต้องลงทางด่วนเพื่อแบบเข้าห้องน้ำแล้วก็ค่อยขึ้นทางด่วนใหม่คือโอ้ลำบากมาก
ก็เคยเหมือนกันนะเคยถึงขนาดที่แบบไม่ได้ปั๊มอะ <laughs> คือว่าใครร้านไหนก็ไม่รู้ขอ อายไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ไปปรูดปราดเลยนั่นนะ
โอ้โหใส่ก็เต็ม พาม
เออไม่เคย
ไม่เคยงอนกัน
ไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคย ไม่รู้จะงอนทำไม
ไม่มีเรื่องอะไรให้งอน
<laughs> ไม่มีเรื่องอะไรให้งอน
เป็นคนไม่ค่อยงอน
แต่เราสองคนไม่ได้งอนกันเลยอะทำงานกันมาก็นานแล้วนะไม่งอน
อืม โอ้ย
อืมบ้าบอจริงเลย
โอ้เหมือนกันนะ
อะไรดีอ่ะ
โอ้ยดีเนาะกัน
เคยดีกว่า ฮะ
เคยเหมือนกัน
ตอนเรียนก็เคยนะ
เพื่อนผู้ชายเหรอ
เพื่อนผู้ชายใช่บ้าเหรอเคยชอบเพื่อนในห้องแหละแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนในกลุ่มเป็นร่วมเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยในห้อง
อืมนี่ก็คือประจำเลย <laughs> พอใครที่อยู่ใกล้ตัวเหมือนเขาจะเป็นคนที่มีนิสัยคล้ายๆเราไลฟ์สไตล์คล้ายๆเราไม่ใช่พี่อ่ะ
<laughs> บ้า เอาไม่ใช่พี่เหรอโอ้
เออ ส่วนมากจะเป็นสมัยเรียนมากกว่า
ใช่ใช่
ที่อุ๊ย มันไม่ค่อยได้ไปเจอใครไงก็จะแบบแอบชอบคนใกล้ตัว
อ่า
เขารู้บ้างไม่รู้บ้างส่วนมากแบบจะเนียนๆยิ่งแบบยิ่งชอบใครนะยิ่งจะเขิน
ของพี่จะรู้
เขินแล้วก็เก็บอาการ
อ๋อ
อืม
ของพี่อะเขาก็รู้เลย
แอบชอบเขาข้างเดียวอะ
น่าสงสารว่ะ อ่ะ อ่าไม่บอกด้วยเคยฝันถึงพี่ไหม
หนูไม่คิดว่านะคิดว่า
เอาจริงๆนะพี่ยังไม่เคย <laughs> แต่มันต้องตอบให้ดูดีไงไม่ต้องตอบให้ดูดี
อ่าก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยเคยพี่เคย
มันไม่ให้เราตอบ
<laughs> จำไม่ได้ อะไร
ตอนนี้มีคนคุยหรือยังคะ
อุ้ย มาถามว่าถามดีว่า <laughs> พี่ชอบถามอย่างเงี้ยเดี๋ยวงอนนั้นตามงอด้วยนะ
อ๋อจ้า
คุยแบบไหนอ่ะเออ
อ่ะก็คุยอ่ะก็แบบว่า
อ๋อคุยอ่ะอันนี้
เคยอะไรเหรอไม่เอาไม่เอาเคยไม่เคยเป็นคำถาม
ก็มีทำไมคนคุยเราก็มีใช่ไหม เพื่อนก็คุยกันได้
และอ๋อเหรอ
เออแต่ถ้าคุยแบบแฟนไม่มี
อืม
โดน
แล้วเกือบแฟนนะเกือบแฟน
ไปอีกหนึ่ง เกือบแฟนเนี่ยเฮ้ย
<laughs> โอเคจบ
<laughs> แล้ว
<laughs>
<laughs> สวีทกันไหมสวีทไหมแบบว่า
อะไรเหรอกับคุณปานีเหรอ
แบบ ไม่รู้อยู่แหม สวีทกันมากไหมหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันแล้วสวีทกันไหมอยากพี่อยากรู้จังเลยอยากเห็นเอาจริงอยากไปดูเลยแหละว่ายังไงแต่ว่ามันทำไม่ได้ไง
<laughs> เคย เดี๋ยวคราวหน้ามีทริปเดี๋ยวชวนละกัน
ร้านไหนก็ไม่รู้ขอ แล้วคือวันนั้นไม่ได้ใส่กางเกงในด้วยก็
เฮ้ยบ้า
พี่ชอบถามอย่างเงี้ยเดี๋ยวงอนนั้นตามงอด้วยนะ